สองอย่าง
แต่นี่น่าจะรีบไปทำงาน ยังไม่ได้หาข้อมูลกับคน
มีรอยอยู่ครับตรงไปตรงไปดูราวสะพานนะครับไอ้ราวโค้งนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เขาขับมอเตอร์ไซค์มานะคะพอดีเขาน่าจะเอาเขาขับรถยนต์ค่ะ
เขาเริ่มไปทำงานหรือไง
อะไรนะคะ
รีบมาทำงานป่ะ
น่าจะประมาณนั้นเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
จุดตำแหน่งอะไรครับคนคน
นักวิเคราะห์นโยบายและแผน
เป็นหัวหน้าเหรอ
เป็นเอ่อนักวิชาการนะคะนักวิเคราะห์นโยบายและแผน
ครับ
เป็นเด็กทำงานดีมาก
อืม
เพิ่งเพิ่งจะได้เอ่อเลื่อนเป็นนักวิชาการปฏิบัติการนะคะ
อืมน้องน้องเป็นน้องเป็นฝ่ายอะไรนะโอ้เป็นปลัดปลัดอบตเนาะชื่อชื่ออะไรอะพี่
ณัฐพรสมใจค่ะ
ครับครับโอเคครับอ๋อทำงานร่วมกันก็ทำตำแหน่งอะไรคนนี้
เออน่าจะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคล้ายๆแกแกจะไปรู้ว่าไปไปตลอดพวกเรื่องเกษตรกรพวกอะไรเงี้ย
อืมเขาเขาทำงานอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อบตรอบเมือง
เนี่ยบ้านบ้านเขาอยู่ไหนนะ
บ้านอยู่บางพวง
อืม
สองปีก่อนนะพี่ชายเอ่อพ่อตาย
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรตาย
ก็มา พี่ชายตาย แล้วก็มาเนี่ยเฮ้ยเจ็บป่วย
เป็นเป็นอะไรตายพ่อพ่อ
ป่วยเฉย
อ๋อ
อายุมาก
พ่อพี่ชายอ๋อแล้วแล้วสองปีก่อนนะ
สองสามเอ่อประมาณประมาณสามปีแหละเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้เกษียณ
แม่แกยังอยู่ไหมคะ
อืมไม่แน่ใจนะ
อืมอ๋อคือคือแกทำงานยัง
ทำงานคุกคีกันมาตลอด
อ๋อครับครับ
นำทำ
ขับขับขับมาเองหรือว่ายังไงที่เป็น
ทำมาเองบอสี่สิบด้วยตัวเอง
เป็นไงมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมถนนสายบ้านสร้างปราจีนเรา
ก็บ่อยมากครับบ่อยมาก
อื
เกิดเหตุเกิดบ่อยมากเลย
ม สาเหตุหลัก ๆ แล้วมันยังไงอะพี่โดยทั่วไป
สาเหตุมันก็โดยทั่วไปแล้วจะ ไม่ค่อยระมัดระวังกันนะพูดง่ายๆมันเป็นเส้นทางแคบด้วย
อื
เส้นทางแคบครับซึ่งยังไม่ได้ขยาย
ม ครับ
จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
อืมแล้วแล้วจุดเนี้ยเป็นไงพี่บ่อยไหม
จุดนี้ห่างหายไประยะหนึ่งแล้วครับ นานละ
อืม
หลายปีแล้วครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
ก่อนหน้า แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีอุบัติเหตุใหญ่ๆอะคือว่าลักษณะชนขาดท่อน
อืม
ขาดผู้เสียชีวิตเนี่ยขาดท่อนมาสองครั้งนะครับสองครั้ง
อื ม
แล้วก็นอกนั้นจะเป็นเหตุเล็ก ๆ แบบเสียหลักลงข้างทางซ้ายขวาอย่างเงี้ย ตลอด
อืมครับคุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรครับ
ไหนฮะ
พี่ชื่อ
ผมชื่อนายเชิงชาญก้อนเงินครับ